ปีชงร่วมมีทั้งหมด 3 ปีได้แก่ปีมะเมีย ปีเถาะและปีระกา แม้จะไม่ได้ชงแรงเท่าปีชวด แต่ทั้ง 3 นักษัตรต่อไปนี้ก็ได้รับผลกระทบจากพลังงานปะทะเช่นกัน ปีมะเมีย เป็นปีที่พลังงานของปีเกิดทับซ้อนกับพลังงานประจำปี จึงเกิดสภาวะชงตัวเอง หมายความว่าชีวิตอาจเกิดความอึดอัดและติดขัดกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน การเงิน การงาน หรือความสัมพันธ์ ผู้ที่เกิดปีนี้จึงควรใจเย็นมากขึ้น ควบคุมอารมณ์ให้ดี และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่เร็วเกินไป ปีเถาะผู้ที่เกิดปีเถาะอาจพบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเคราะห์กรรม และเรื่องเอกสาร โดยเฉพาะเรื่องสัญญา คดีความ การติดขัดในการงานที่ต้องใช้เอกสาร หรือความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง นอกจากนี้ความสัมพันธ์กับครอบครัวอาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ดังนั้นจึงควรตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบ และระมัดระวังคำพูดเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น ปีระกา มีแนวโน้มได้รับผลกระทบในด้านสุขภาพและความสัมพันธ์ ซึ่งรวมถึงปัญหาสุขภาพเล็กน้อย อุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทและความไม่เข้าใจกับคนรัก หรือคนใกล้ชิด ผู้ที่เกิดในปีนี้จึงควรดูแลสุขภาพให้มากขึ้น ควรเช็คอย่างสม่ำเสมอ และพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง